ถามว่ากุ้งนี่ ตอนเข้ามากรุงเทพแรกๆนี่รู้สึกจังใด รู้สึกแบบเข้ามาแล้วมาเห็นเมืองไทยรู้สึกย้านบ่ตอนเข้า มาแรก
รู้สึก เข้ามาแรกๆรู้สึกเฮ็ดงานอยากเมือ อยากเมือ
อยากเมื่อเอ้าคือว่าอยู่ดนๆไปรู้สึกจังใดบัด
ก็พออยู่อยู่ พออยู่พอไปพอมา
พออยู่ดนๆไปมันเป็นตามที่เฮาคิดบ่แบบเว้ยตอนแรกเฮาอยากเมื่อเพราะว่าเฮาอยู่ไปแล้วบัด
คือมันเป็นแบบว่าอีกอย่างหนึ่งก็ บ่อนที่ข้อยอยู่นี่ มันมีแต่คนกันเองมันเว้าภาษาเดียวกัน น่ะนะมีแต่คนอีสานมีแต่ คนอันนี้ก็มัน ก็แบบมันเว้าภาษาเดียวกัน ได้มันก็เลยแบบ แบบดีอะนะ การพัฒนาของประเทศเพิ่นกับประเทศเรามันก็ ประเทศเพิ่ นมัน ประเทศเพิ่นมันยังเพิ่นประเทศเพิ่นมันพัฒนาก่อนน่ะนะเอาง่ายๆซะ กุ้ง วัยรุ่นขาย ฝัน เป็นภาษา ไทยเด้อ
อ๋อ เออ อ๋อ มาในที่ มีความแตกต่าง ว่า กุ้ง วัยรุ่นขายฝันนั้นทุกคนนะก็ลองไปติดตามให้กำลังใจกันได้เนาะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนวันนี้ก็แวะมาทักทายพูดคุยกันนะครับ ทุกคนก็ สบายดีทั้งพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะครับเนาะตอนนี้บอลแนวกายอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ยแถวเขตนอกของตัวเมืองของจังหวัดนครปฐมพี่น้องก็ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ 300-400 โลแหละพี่น้องเอ้ยมานี่ก็มาทักทายเนาะกับหนุ่มลาวเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยก็โดนไปแล้ว วันนี้ก็เลยแวะมาทักทายเพิ่นจักหน่อยก็มาพูดคุยกันนี่แหละพี่น้องว่า มาอยู่ประเทศไทยโดนละบ่แหละก็ การไปมาเป็นจังใดนะอยู่ประเทศไทยเป็นจังใดนะทุกคนนะวันนี้ก็เลยแวะมาทักทายเพิ่นจักหน่อยทุกคน เอาทุกคนบอกว่าหลายเดียวไปหาเพิ่นกันเลยทุกคนอ้าวสบายดีบ่าว กุ้ง สบายดี
อ้าวสบายดีสบายดี ว่าจะได้ ไปจังใดมาจังใดเนี่ยนี่
ครับผม มื้อนี้ เป็นจังไดบ่าวกุ้งมื้อนี้ บรรยากาศคือดีแล้วไหมเนาะ บรรยากาศ ดี
การสัญจรอยาก ติดขัดในเรื่องการสัญจรเด้อ
ตอนนี้เฮาอยู่แถวเขตนครปฐมเนาะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ300กว่าโลเนาะประมาณ นี้แหละ มาอยู่ประเทศไทยนี่เป็นจังไดบ่กุ้งความสะดวกสบายอยู่บ่
เขตนครปฐม ประมาณนั้นแหละ ก็ถามว่าสะดวกสบายบ่ก็สะดวกสบายอยู่เด้แต่ ว่ามันก็สิมี หลาย อย่าง มันก็มีหลายวงหลายแบบเนาะคือเพิ่นว่าหั่นล่ะยืนคนละมุมเห็นคนละแบบหั้นแหละ มันก็ การสัญจรแต่ว่าหนทางอิหยังเพิ่นนี่ดี ดีดีดี พอ เขตนอกตัวเมืองนี่นี่ แม่น แม่นแม่น หนทาง ก็ บ่แม่นว่าบุรีบ่แม่นว่าหยังดอกก็แบบว่าหนทางเพิ่นก็ดีหั้นนะ แม่น แม่นแม่นตามความรู้สึกว่า ดีหั้นนะ
เอา สะดวกสบาย เออ ดีเนาะ อันนั้นเขตนอกตัวเมืองนี่นะ แต่ว่าหนทางเมืองดีนะอันนี้สี่แยกเขตตัวเมืองนอกตัวเมืองเขาเจ้านะ เอาง่ายๆตามความรู้สึกของเขาเนาะ อันนี้ ขออนุญาตถามบอกกุ้งเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยนี่ดนปานใดแหละเนาะอันนี้ขออนุญาตถามเด้อบอกกุ้งเด้อ
7-8 ปีแล้วเด้
7-8 ปีนี่บอกกุ้งนี่เคยมาประเทศไทยนี่ครั้งแรก ครั้งแรกเลยที่มา แต่ว่าพอได้มาแล้วเป็นจังไดมาเห็นประเทศไทยเห็นเมืองไทยความเจริญความไอ้ด้านคมนาคม
บ่ครั้งแรกเลยเด้นี่ ครั้งแรกในชีวิตเลย ก็ถามว่าความเจริญก็ เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกเนาะเอาง่ายๆ ซะเราอยู่ภาคกลางแต่ว่ามันอยู่เขตบ้านนอกเดะ มันบ่แม่นแบบว่าอยู่เขตในเมืองแต่เขตในเมืองก็ เข้าไปอีกประมาณ3-4ประมาณเอาง่ายๆ ถ้าบ้านเราก็ประมาณ
แม่น อ๋อ ร้อย
2-3 กิໂລ 2-3 ຫຼັກ ງ່າຍໆ.
ບ່າວຄຸງນີ້ ບໍ່ ບ່າວແນວຢາກຖາມບ່າວຄຸງນີ້ ຕອນເຂົ້າມາກຸງເທບແລກໆນີ້ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ? ຮູ້ສຶກແບບເຂົ້າມາແລ້ວມາເຫັນເມືອງໄທ ຮູ້ສຶກຢ້ານບໍ່ ຕອນເຂົ້າມາແລກ
ໆ? ເຂົ້າມາແລກໆ ຮູ້ສຶກເຮັດງານຢາກເມືອ.
ຢາກເມືອ. ເອົ້າ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນ?
ແບບມັນບໍ່ມ່ວນ ເອົາງ່າຍໆຊະ ມັນບໍ່ມ່ວນຄືຢູ່ບ້ານເຮົານະ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືຄວາມຮູ້ສຶກແລກໆເລີຍ.
ແມ່ນໆ ຕັດສິນໃຈວ່າຊິເຮັດງານປະມານອາທິດດຽວ ແລ້ວກໍຊິເມືອ.
ອັນນີ້ໃນຄວາມຄິດ.
ໃນຄວາມຄິດ.
ແຕ່ບາດນີ້ພໍຢູ່ດົນໆໄປ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດບາດ?
ກໍພໍຢູ່ຢູ່ ພໍຢູ່ ພໍໄປພໍມາ.
ພໍຢູ່ດົນໆໄປ ມັນເປັນຕາມທີ່ເຮົາຄິດບໍ່? ແບບວ່າຕອນແລກເຮົາຢາກເມືອ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ໄປແລ້ວບັດ
ຄືມັນເປັນແບບວ່າອີກຢ່າງໜຶ່ງກະ ບ່ອນທີ່ຂ້ອຍຢູ່ນີ້ ມັນມີແຕ່ຄົນກັນເອງ.
ອໍ
ແບບມັນເປັນຄົນ ເອົາງ່າຍໆກະແບບ ມັນມີແຕ່ຄົນເວົ້າພາສາດຽວກັນນະນະ. ມີແຕ່ຄົນອີສານ ມີແຕ່ຄົນອັນນີ້ ກະມັນກະແບບ ມັນເວົ້າພາສາດຽວກັນໄດ້ ມັນກໍເລີຍແບບ ແບບດີຫັ້ນນະ.
ບາດນີ້ທີນີ້ກໍເລີຍປັບໂຕເນາະ.
ແມ່ນ ກໍເລີຍ ມາເລື້ອຍໆ ປັບໂຕມາເລື້ອຍໆ ກໍຢູ່ໄດ້ຈົນເທົ່າຄູ່ມື້ນີ້.
ກໍເລີຍປັບໂຕ ອໍ
ກໍຢູ່ກໍຍາມເມື່ອຍກໍຄິດຢາກເມືອ ຄືວ່າແຫຼະ ອີຫຍັງມັນກໍບໍ່ສ່ຳບ້ານເຮົາ.
ບໍ່ຄືບ້ານເຮົາເນາະ. ເຖິງທີ່ວ່າຈະເລີນປານໃດກໍສຸດທ້າຍກໍຍັງກັບບ້ານຄືເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ການຕອນແລກເຂົ້າມາແລກໆນີ້ ຫຼັກການໃຊ້ຊີວິດຕ່າງໆຍາກບໍ່? ບໍ່ວ່າຊິໄປຊື້ຂອງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ຫຼືວ່າໄປຫັ້ນໄປນີ້ນີ້ ຍາກບໍ່? ເພາະວ່າເຮົາມາຄັ້ງແລກເນາະ.
ກໍຍາກຢູ່ເດ້.
ອັນນີ້ເລົ່າໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນໄດ້ຟັງແດ່ ບາງເທື່ອນ້ອງໆເຂົາເຈົ້າມາຄັ້ງແລກນະ. ການປັບໂຕ ການປັບໂຕ
ຄັນມາຄັ້ງແລກກໍຕ້ອງມີເງິນມານຳເດີ. ເພາະວ່າມາບ້ານເພິ່ນເດ້ ບໍ່ແມ່ນຄືບ້ານເຮົາເດ້. ຄືບ້ານເຮົານີ້ມັນງ່າຍ ມັນງ່າຍຕົງທີ່ແບບໃດ? ມັນງ່າຍຕົງທີ່ວ່າ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງມັນແບບ ຄືສົມມຸດວ່າເຮົາໄປເຮືອນນີ້ ເຮົາກະໄປເຂົ້າວັດຈັ່ງຊີ້ ກໍພໍໄດ້ກິນເຂົ້ານະ. ແຕ່ວ່າມານີ້ ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ເງິນເດ້ ໜຶ່ງປັດໄຈຫຼັກເລີຍເງິນ ຄວາມຮູ້ມາຫາເອົາຂ້າງໜ້າ ແຕ່ວ່າປັດໄຈຫຼັກຄືເງິນ. ຖ້າເຮົາມີເງິນກະ ເວົ້າງ່າຍໆ ໃຫ້ມັນເຫຼືອຈັກ 6,000 ເອົາ ເພື່ອມາຮອດນີ້ 5-6,000 ເດີ.
6,000 ເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງຖືສຳລອງມາໄວ້.
ແມ່ນ ຖືສຳລອງມາໄວ້
ເພາະວ່າບາງເທື່ອເຮົາມາເຮັດວຽກ ບາງເທື່ອເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງຕຽມການໄວ້ຄືກັນ.
ແຕ່ຖ້າຄັນຖືກນາຍຈ້າງດີ ບໍລິສັດດີ ກໍດີໄປຫັ້ນນະ. ແຕ່ຖ້າວ່າຖືກບ່ອນມັນບໍ່ດີເດ້ຊະ ຖືກບ່ອນມັນບໍ່ດີ ເຈົ້າຊິໂງ່ເມືອ ແມ່ນ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນເດ້.
ແມ່ນໆໆ. ອັນນີ້ຄືຝາກໃຫ້ນ້ອງໆເນາະ ແມ່ນ ທີ່ວ່າສຳລັບຢາກ ມາ
ສຳລັບ ຄົນທີ່ຢາກມາເຮັດງານຢູ່ໄທກໍມັນ ຄັນເວົ້າແລ້ວກໍຖືກບ່ອນດີກໍດີ ຖືກບ່ອນບໍ່ດີກໍບໍ່ດີ. ມັນເພາະວ່າຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກໍຄືໂບລານເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະວ່າ ແຂ່ງເຮືອແຂ່ງພາຍມັນແຂ່ງກັນໄດ້ ແຕ່ແຂ່ງບຸນວາສະໜາມັນແຂ່ງກັນບໍ່ໄດ້ເດ້. ນັ້ນແຫຼະ ກໍກວ່າຊິ ຂ້ອຍກໍກວ່າຊິຢູ່ມາຮອດຄູ່ມື້ນີ້ກໍ ໂອ້ ກໍ ຖາມວ່າ ໂອ້ ມີຄວາມອົດທົນຫຼາຍເຕີບເດ້ ການທີ່ແບບວ່າມາເປັນລູກນ້ອງ ມາເປັນອັນນີ້ເຂົານີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າຂອງງ່າຍເດ້.
ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພື່ອເຮົາຊິປັບໂຕໄດ້ເນາະ.
ມັນບໍ່ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ໃຊ້ເວລາດົນເນາະ.
ມັນບໍ່ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາ ຄັນບ້ານເຮົາມັນຍັງແບບພໍ່ແມ່ ຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ ມັນກະອີກດີໄປອີກຢ່າງໜຶ່ງ.
ບາດທີນີ້ບ່າວກຸ້ງ ພໍມາຢູ່ຫຼາຍໆປີເຂົ້າແລ້ວ ເຫັນຫຍັງແດ່ຢູ່ປະເທດໄທ ເຫັນຄວາມແຕກຕ່າງແບບໃດເນາະ? ການໄປມາສະດວກສະບາຍບໍ່? ການໃຊ້ຊີວິດບໍ່? ເພາະເຮົາຢູ່ຫຼາຍປີເນາະ 7 ປີແລ້ວເນາະ ກໍຮູ້ສຶກແບບໃດຕອນນີ້? ຢາກ
ກໍຖາມວ່າມີເຫັນຄວາມປ່ຽນແປງຫຍັງຫຼາຍບໍ່? ກໍເຫັນຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າເອົາງ່າຍໆ ກໍມັນກໍຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນກໍແຕກຕ່າງເນາະ.
ແຕກຕ່າງແຫຼະເນາະ.
ກັບຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ.
ຄວາມຈະເລີນມັນແຕກຕ່າງກັນ ມັນຈາກໜ້າມືເປັນຫຼັງມືເລີຍເດ້ ຈາກຫຼັງມືເປັນໜ້າມືເລີຍ. ເປັນຫຍັງກໍທີ່ວ່າຈັ່ງຊັ້ນ? ເພາະວ່າການສັນຈອນ ແຕ່ວ່າມັນເສຍຢ່າງດຽວ ຖ້າຍາມມື້ແລງນະ ການສັນຈອນມັນ ລົດມັນຢາກຕິດ.
ໂອ້ ຄືວ່າແຫຼະເນາະ.
ຍາມມື້ແລງ ຍາມມື້ເຊົ້າ ຄືຊ່ວງ ເພາະວ່າຄືບ້ານນອກເຮົາພັດບໍ່ມີຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ອອກໄຮ່ອອກນາ ທາງນຳໄຮ່ນຳນາ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ພັດບໍ່ໄດ້ເດ້. ຢູ່ນີ້ພັດຕ້ອງໄປເຮັດງານ.
ເພາະມັນກໍຕ້ອງແອອັດແດ່ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ໂຮງຈັກໂຮງງານມັນຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄື
ມັນກໍເລີຍວຸ່ນວັ່ນວຸ່ນວັ່ນເນາະ.
ການ ຄັນເວົ້າແລ້ວກໍການພັດທະນາຂອງປະເທດເພິ່ນກັບປະເທດເຮົາມັນກະ ປະເທດເພິ່ນມັນຍັງ ປະເທດເພິ່ນມັນພັດທະນາກ່ອນນັ້ນນະ ເອົາງ່າຍໆຊະ ປະເທດເຮົາກະກຳລັງພັດທະນາໄປເລື້ອຍໆ.
ມີຄວາມແຕກຕ່າງ. ເວົ້າງ່າຍໆ ມັນກໍມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນເນາະ. ເພາະວ່າ
ມັນກໍມີຄວາມແຕກຕ່າງ ຄັນເວົ້າແລ້ວກໍບ້ານເພິ່ນກໍພັດທະນາໄປທາງໂຄງສ້າງ ແຕ່ປະເທດລາວພັດຊິພັດທະນາໄປທາງວັດທະນະທຳບໍ ແບບເປັນໄປທາງໄອ້ປ່າໄມ້ອຸດົມສົມບູນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ກະຖາມວ່າດີບໍ່ ມັນກະດີຄົນລະມຸມ ຢູ່ຄົນລະແບບ ເອົາງ່າຍໆ ຢູ່ຄົນລະມຸມ.
ຄັນສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືແບບມາຢູ່ໄທກໍດີເນາະ ແຕ່ວ່າມາຕອນແລກກໍອາດຈະປັບໂຕຍາກຈັກໜ້ອຍ ແຕ່ພໍໄດ້ມາຢູ່ດົນໆແລ້ວກໍຮູ້ສຶກດີເນາະ.
ກໍດີ ດີ.
ກັບອີກຢ່າງມັນຫາເງິນຫາຄຳເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ມັນກະ ມັນໄດ້ດີກວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາ ເພາະວ່າບ້ານເຮົານີ້ ຄ່າແຮງມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍແພງເນາະ ຄ່າແຮງມັນກໍຖືກ.
ແມ່ນໆໆ.
ແລະອີກຢ່າງຄົນຢູ່ບ້ານເຮົາມັນຕ້ອງໃຊ້ຄວາມສາມາດສູງເນາະ ບ່າວກຸ້ງ.
ແມ່ນໆ.
ກໍຖືວ່າມາຢູ່ໄທນີ້ກໍຖືວ່າ ໂອ້ ເນາະ ກໍຖືວ່າສຸດຍອດຄືກັນເນາະ.
ໄດ້ ແມ່ນ.
ບໍ່ວ່າຈະເປັນເລື່ອງຂອງການເງິນການຫຍັງກໍຍັງຄ່ອງຂຶ້ນເນາະ ເພາະວ່າມັນຄ່ອນຂ້າງທີ່ສູງເນາະ ຂັ້ນຕ່ຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳ ມັນຈະມີຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳໃຫ້.
ມີຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳ ແລ້ວກໍ ແຕ່ມັນກໍຖ້າຖາມວ່າ ຄືວ່າແຫຼະເນາະ ບ້ານເຮົາກໍ ເອົາງ່າຍໆ ຂ້ອຍກໍເປັນຄົນແບບບໍ່ໄດ້ແບບໄປຫາເຮັດງານເຮັດການນະ ຊາວບ້ານກໍ ກໍຖາມວ່າມັນກໍຄືວ່າເນາະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດງານ ມີແຕ່ຂ້ອຍມາເຮັດຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ມັນກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າ ບ້ານເຮົາຄ່າແຮງແນວໃດ.
ວ່າຄວາມໝາຍແນວໃດ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນີ້ເຄີຍໄປເຮັດເນາະ ເຄີຍໄປເຮັດ ຂ້ອຍວ່າຄ່າແຮງມັນກະ ຕອນນັ້ນທີ່ຂ້ອຍໄດ້ນະ ເດືອນໜຶ່ງປະມານ 7,000 ກວ່າບາດ ຕອນທີ່ວ່າເງິນມັນບໍ່ເຟີ້ນະ. ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ກັນວ່າມັນປະມານໃດ ເພາະວ່າເງິນມັນເຟີ້ໜັກຊ່ວງນີ້ນະ. ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄື ຖ້າວ່າຢາກລອງມາກໍມາໄດ້ເນາະ ມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວໄດ້
ມາໄດ້ ຢູ່ເມືອງໄທ ມາທ່ຽວໄດ້ ມາຫຼິ້ນໄດ້.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ບ່າວກຸ້ງຢາກຝາກຫຍັງບໍ່? ມີຊ່ອງທາງໃດໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່? ບາງເທື່ອ FC ຢາກໄປຕິດຕາມ ຢາກໄປໃຫ້ກຳລັງໃຈຈັ່ງຊີ້ ເອົາ ມີບໍ່ ຊ່ອງທາງຕິດຕາມ?
ມີຊ່ອງທາງຕິດຕາມກໍກຸ້ງໄວລຸ້ນຂາຍຝັນເນາະ ກັບ
ອັນນີ້ຄືຊ່ອງທາງໃດ?
ຊ່ອງທາງຢູທູບ ຢູທູບເນາະ ຢູທູບ
ຢູທູບກໍຄືກຸ້ງໄວລຸ້ນຂາຍຝັນ.
ແມ່ນໆໆ ກຳລັງສ້າງໃໝ່ດອກ ກຳລັງ
ແລ້ວກະມີອີກທາງໃດອີກບໍ່?
ມີທາງເຟສບຸກກໍມີເນາະ ເຟສບຸກກໍສ້າງ ແຕ່ວ່າໂຕນັ້ນມັນເປັນໂຕລາວນະ.
ອໍ ເປັນພາສາລາວ.
ແມ່ນ ເປັນພາສາລາວ.
ອໍ ໂອເຄ ມີແຕ່ວ່າຜູ້ໃດຢາກສົນໃຈຢາກໄປຕິດຕາມເນາະ ຊ່ອງທາງຢູທູບກໍຄື ແມ່ນ ກຸ້ງ ໄວລຸ້ນຂາຍຝັນນະ ທຸກຄົນນະ ກໍລອງໄປຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນໄດ້ເນາະ.
ກຸ້ງ ເປັນພາສາໄທ.
ສ່ວນໃຫຍ່ຄລິບຈະເປັນລັກສະນະແບບໃດສ່ວນໃຫຍ່?
ຄລິບກະມັນສ່ວນມາກຈະເປັນສາຍ
ກິນບໍ່?
ສາຍເດີນປ່າຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍມາຢູ່ນີ້ກະຊິເປັນສ່ວນມາກກະຖ່າຍທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະ. ທົ່ງໄຮ່ນາປ່ານີ້ແຫຼະ. ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ.
ເອົາ ໂອເຄ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະຄົງບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກະຂໍຈົບໄປເທົ່ານີ້ແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ EP ນີ້ກະຂ້ອຍກັບບ່າວກຸ້ງກະຄົງຊິພາພີ່ລານ້ອງໄປພຽງເທົ່ານີ້ ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນ EP ຖັດໄປນະທຸກຄົນນະ. ກະທຸກຄົນກະຄົງໄດ້ເຫັນເພິ່ນເລົ່າເລື່ອງລາວໃຫ້ຟັງແລ້ວນະທຸກຄົນ ວ່າການມາຢູ່ໄທຄັ້ງແລກເປັນຈັ່ງໃດ ແລະການປັບຕົວນະ ເພິ່ນກໍໄດ້ເລົ່າໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງແລ້ວ. ຄລິບນີ້ພວກເຮົາສອງຄົນກໍຂໍລາພຽງເທົ່ານີ້ ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນ EP ຖັດໄປນະທຸກຄົນນະ. ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີບ່າວກຸ້ງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ໄປແລ້ວທຸກຄົນ ບາຍບາຍເດີ.